โอ้ แดดร่มลมตก ตอนเย็นๆครับ เพื่อนชาวฝรั่ง เพื่อนมาเที่ยว เยอะแยะ ฝรั่งงาเยอะเนาะ มันต้องมีอะไรดีอ่ะ น่าคิดอ่าต้องมีอะไรดีก่ะ ต้องมีหันอย่าง มันต้องมีหันอย่าง ปาร์ตี้ปาร์ตี้ใช่ใช่ มันต้อง happy แล้วก็ปาร์ตี้ด้วยอ่ะ อย่าปาร์ตี้อย่างอื่นนะ ฮะ ปาร์ตี้ happy โอเคนะปาร์ตี้อย่างอื่นไม่ได้นะ ที่นี่ไทยแลนด์นะ ที่นี่ไทยแลนด์นะ ไปปาร์ตี้อย่างอื่นนะ เราในฐานะคนไทยต้องเฝ้าดูแล เจ้าของประเทศล่ะ เจ้าของประเทศต้องเฝ้าดูแล เพราะเราเป็นของไทยอ่ะ ไอ้เฮาคงไทยนะ ไม่ใช่คงยวงนะ ในฐานะคนไทย ต้องใช้ใจดูแลประเทศเป็นว่า อ๋อแดดร่มลมตกครับ มาถ่ายรีวิว กำแพงบุญ สวยงามครับวันนี้ วัน ที่สิบห้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ พบค่ำยามเย็น ถ่ายไว้เป็นอนุสรณ์ พรุ่งนี้ก็เฮงๆรวยๆเด้อ พรุ่งนี้เฮงๆรวยๆ พรุ่งนี้เฮงๆรวยๆแล้ว สาธุเนอะเฮงๆรวยๆซื้อหวยไปละ แจ็คพอต สามสิบล้านพุ่นนะ ห้าใบชุดใหญ่พุ่นนะถ้าบุญดีมีบารมี ขอให้ถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ๆเด้อ จะได้ทำบุญสร้างกุศล เนี่ย กำแพงบุญมุมนี้ เอา ลูกแก้วขององค์ครูบาตัน พร้อมกับฟันคุณปู่ ฝากไว้มุมนี้นะครับ เพื่อ เป็นสิริมงคลให้ลูกหลานได้กราบไหว้บูชา ผ่านไปผ่านมา ประกอบกับได้ทำบุญร่วม ถวายซื้อที่ธรณีสงฆ์ ไว้ในระดับหนึ่งครับ จึงขอนำเอาฟันไว้ตรงนี้ครับ อ๋อขอเข้าร่วมด้วยเด้อ คนงามเพิ่นลูกกาดมาเนี่ย สาวจันจิลา แต่ไม่ใช่จูแจ้งนะ จันจิลาคำอ้วน จันจิลาคำอ้วน โอ้ดอก สวยงามสีเหลืองอลามครับ เหลืองอลามสวยงาม สวยงามครับสวยงาม